สวัสดีครับ ผมเซลล์แพนโตโยต้าแก่นนครนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูรถกระบะ 4 ประตูนะครับ ซึ่งเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับ เป็นตัวที่ดีไซน์สปอร์ต รุ่นนี้จะเรียกว่าตัว GR Sport เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูรายละเอียดจุดเด่นของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับว่ามีเอกลักษณ์จุดเด่นตรงไหนที่ทุกคนต้องจับตามองกันนะครับ รถรุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 แบบ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรครับผม และรุ่นนี้นะครับจะเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับผม พร้อม Sequential Shift นะครับ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำเงาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ Built-in ครับ ปรับไฟฟ้า มือเปิดประตูด้านนอกนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ไปดูดีไซน์ส่วนด้านท้ายของเขากันครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับเขาก็จะมีสเกิร์ตด้านหลังให้ด้วยครับ ไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับ พร้อมสัญลักษณ์ GR ครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 ครับ เสาอากาศจะเป็นแบบ shark fin นะครับ หรือว่าแบบครีบฉลามครับ แล้วก็จะมีตัวไล่ฝ้ากระจกหลังให้ด้วยครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า EPS นะครับ ปรับระดับได้ 4 ระดับครับผม จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายสีแดงครับ มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง การโทรเข้าโทรออก แล้วก็สวิตช์ควบคุมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ครับ เครื่องเสียงจะได้แบบจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะครับ มีระบบเชื่อมต่อบลูทูธรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มีระบบ T-Connect แล้วก็มีช่องต่อ USB และ AUX นะครับ ระบบปรับอากาศจะเป็นแบบมาตรฐานครับ เบาะนั่งจะเป็นแบบเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ GR ครับ เบาะนั่งจะเป็นแบบสไตล์ Racing ครับ แล้วก็จะมีที่พักแขนแล้วก็วางแก้วน้ำให้ด้วยครับ แผงประตูจะเป็นแบบหุ้มหนังครับ เดินด้ายด้วยสีแดงครับ ตกแต่งด้วยสีเทาเมทัลลิก แล้วก็มือเปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ควบคุมการเลื่อนขึ้นลงของกระจก ปรับกระจกแบบไฟฟ้าครับ แบบจอยสติ๊กครับ ถัดมาตรงนี้ก็ไฟหน้าสามารถปรับระดับได้ครับ ที่เปิดฝากระโปรง แล้วก็ฝาถังน้ำมัน ส่วนเบรกแล้วก็คันเร่งนะครับ จะถูกดีไซน์ออกมาเป็นแบบแนวสปอร์ตครับ แบบสไตล์รถหรูนะครับ อันนี้รายละเอียดเบาะหนังครับ เดินด้ายด้วยสีแดง สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะเข้ามาดูรถนะครับ สามารถติดต่อผมทางเพจหรือว่าโทรหาผมได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลการติดต่อไว้ที่ลิงก์ด้านบนนะครับ ลูกค้าสามารถคลิกลิงก์หรือว่าอ่านรายละเอียดแล้วก็ติดต่อผมได้ทางแชทหรือว่าโทรหาเบอร์ผมได้เลยนะครับ ผมใช้เบอร์เดียวนะครับ 0955452887 ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรุ่นต่างๆ เพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ